ขอฝากเสียงแทนใจไว้แด่แฟนแฟนเพื่อนใจยามเฮาได้ไกลห่างให้ต่างคนต่างคิดพอเห็นหน้าอยู่บ่เศร้า บ่แม่นแฟนไก่เจ้าคิดว่าเป็นวงศาได้นั่งเด้อมีศรัทธาแห่งใจเป็นมิตรกันก็พอแล้วแนวว่าเป็นแฟนนั้นความสัมพันธ์สิสูญเสื่อมพี่ชายลำนี้บ่กล้าเอื้อมไปเชียมท่านรัศมีหูตัวเองวายนี่ต้อยต่ำอนาถาเปรียบคือกากับหงบ่คู่ควงกันแท้ สาวได้เลี้ยก็เหมือนหนาแทบภาวะผีปั้นหลูดพูดเสียงเดียวว่าจีไรอยากอายหน้าส่วนบ่ไหว บางวันก้มหน้าให้ น้ำตาไหลลิ้นนองสองแก้มได้เบิดหู อาภับแฟนอาภับสู้เขินขาดตำสกุล บ่มีแนวเสียรุ่นขันแข็งแซงกับไผ มีแต่ความจริงใจซื่อสัตย์เสมอตน ย้อนความจนจังไก่บ้านเกือบได้เป็นขอทานโดดเข้ากะไหลเถื่อ กาดกอดเกลือหลอดทองนอนลองอ่องอยู่เลาะทางทุกใดน้อบูสั่งมาโหมพี่คนเดียวขาดคนเหลียวคนแล เอ้ยขอห้ามย้ำลายเป็นบุญไว้ในมาพ่อแฟนหญิงชายได้สมซื่นคือกับตายแล้วฟื้นคืนได้ลุกขึ้นมา คิดต่อแฟนมากหนาหนุนซอยกำลังใจ หักกันไปโดนนานยาสิมีวันห่างให้นางถือเป็นอ้ายชายที่ถือเป็นน้องทั้งสองทางอย่าเปิดนายหักคือสายเลือดเนื้อซุ้มเสือห่วมอุทรเถื่อน้องมีทุกหอนในอ้ายซอยจุนเจือหาน้องมีสุขเหลือให้แต่งเบาทั้งอายมียังใจย้ำขึ้นเวทีได้สูงส่งจนลงยิ้มพองไห้น้ำตาย่อยลังใส่ไม้ พวงมาลัยดอกไม้ยังหอมหวนในหัวใจ ขอบพระคุณหญิงชายสิบ่ลืมพระคุณทานขอกำนั้นแฟนด้วยฝากเสียงล้ำมาขับกล่อมให้มีสุขเพียพร้อมดีล้วนกูสุคนให้น้องสุขลื่นล้นบุญล้นลงคุ้มคำให้เจ้าต่ำคุ้มมุนทองเอ้ยมวนมองมีพายมีข้าวข้าวยังให้จดหมายไปฝากส่งลงสีเกียรติเกียรติบ้านอีสานใต้ทินเนาสิบแปดทักหนึ่งนั่นละเจ้าเรียกที่มีหลักฐานบ้านหนองหินดินภูมิน้ำบายตำบลหนองบัวใต้บ้านติดกันสัมพันธ์รวมกันถล่มเจียดรวมอำเภอขึ้นต่อตรง น้ำมุนใสเรียกรวมอุดงทงดงลำด่วน มวลประชาสุขีหักษามาเคียมหอมกระเทียมหลายลำวัฒนธรรมกะดีสวม จังหวัดเมืองสองหัวศรีสะเกษบ้านไกลฟ้ายินดีตอน แม่นลำแฟนสายนั้นเฮา เอ้ย ละนาม